การได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นแสนยาก สี่สิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากตามหลักพระพุทธศาสนา คือการได้เกิดเป็นมนุษย์ การได้มีชีวิตอยู่ การได้ฟังพระสัทธรรม และการอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้า สิ่งเหล่านี้ถือเป็นเรื่องยาก ลำบากและต้องอาศัยบุญกุศล หรือความเพียรอย่างมาก สี่สิ่งที่เกิดขึ้นได้ยาก การได้เกิดเป็นมนุษย์ เป็นเรื่องยากยิ่ง เพราะต้องอาศัยบุญกุศลที่สะสมมายาวนาน การมีชีวิตอยู่ของสัตว์ทั้งหลาย การดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิต ก็เป็นเรื่องที่ยากลำบากเช่นกัน การได้ฟังพระสัทธรรม การมีโอกาสได้ฟังคำสอนที่ถูกต้องนั้น เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยาก การอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้า การที่จะมีพระพุทธเจ้ามาอุบัติขึ้นในโลกนั้นเป็นเรื่องที่ยากยิ่ง สัจฉิครสูตร ว่าด้วยการได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นของยาก ดูกระภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนมหาปฐพีนี้เต็มไปด้วยน้ำ บุรุษโยนแอกซึ่งมีช่องเดียวลงไปในมหาปฐพีนั้น ลมทิศบุรพาพัดแอกนั้นไปทางทิศปัจจิม ลมทิศปัจจิมพัดแอกนั้นไปทางทิศบุรพา ลมทิศอุดรพัดแอกนั้นไปทางทักษิณ ลมทักษิณพัดแอกนั้นไปทางทิศอุดร เต่าตาบอดอยู่ในมหาปฐพีนั้น ล่วง100 ปีมันจะโผล่ขึ้นมาคราวหนึ่ง เธอทั้งหลายจะสำคัญข้อความนี้เป็นไฉน เต่าตาบอดนั้นล่วง100 ปีมันจะโผล่ขึ้นคราวหนึ่ง จะสอดคอเข้าไปในแอกที่มีช่องเดียวนั้นได้บ้างหรือหนอ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อที่เต่าตาบอดล่วง100 ปี จะโผล่ขึ้นมาคราวหนึ่ง จะสอดคอเข้าไปในแอกที่มีช่องเดียวนั้น เป็นของยากยิ่งนัก ฉันนั้น ภิกษุทั้งหลาย การได้ความเป็นมนุษย์เป็นของยาก พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้นในโลกเป็นของยาก ธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้วจะ รุ่งเรืองในโลกก็เป็นของยาก ความเป็นมนุษย์นี้เขาได้แล้ว พระตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติ แล้วในโลก และธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วก็เจริญรุ่งเรืองอยู่ในโลก ดูกระภิกษุทั้งหลาย เพราะ ฉะนั้นแล เธอทั้งหลายพึงกระทำความเพียร เพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข นิโรธคามินีปฏิปทา จากพระสูตรโอกาสที่เต่าตาบอดตัวนี้จะโผล่ขึ้นมา แล้วสอดคอเข้าไปในรูของแอกนั้นพอดี เป็นเรื่องที่ยาก แสนยากเพียงใด โอกาส การเกิดของมนุษย์ก็ยากแสนยากยิ่งกว่านั้น นาคราชชื่อว่าเอลาปัฏฐะ กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์เป็นสาวก ของพระพุทธเจ้า ผู้เป็นเช่นเดียวกับพระองค์ ได้บวชเป็นสมณะถึง 20,000 ปี แม้สมณธรรมนั้นก็ไม่อาจ ที่จะช่วยข้าพเจ้าได้ ข้าพเจ้าอาศัยเหตุสักว่า ทำให้ใบตะไคร่น้ำขาดไป ประมาณเล็กน้อย ก็ถือปฏิสนธิในอเหตุกะสัตว์ เกิดเป็นสัตว์ที่ต้องเลื้อยไปด้วยอก ย่อมไม่ได้ความเป็นมนุษย์เลย ไม่ได้ฟังพระสัทธรรม ไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้า ผู้เป็นเช่นเดียวกับพระองค์ตลอดพุทธันดรหนึ่ง พระศาสดาทรงสดับ ถ้อยคำของพระ นาคราชนั้น แล้วตรัสว่ามหาบพิตร ชื่อว่าความเป็นมนุษย์หาได้ยากนัก การฟังพระสัทธรรม ก็อย่างนั้น การอุบัติขึ้นแห่งพระพุทธเจ้า ก็หาได้ยากเหมือนกัน เพราะว่าทั้งสามอย่างนี้ บุคคลย่อม ได้โดยยากลำบาก เมื่อจะทรงแสดงธรรม ตรัสพระคาถานี้ว่า ความได้อัตภาพเป็นมนุษย์ เป็นการยากชีวิตของสัตว์ทั้งหลาย เป็นอยู่ยาก การฟังพระสัทธรรม เป็นของยาก การอุบัติขึ้นแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นการยาก บทสรุป อย่าใช้ชีวิตอย่างประมาท โอกาสได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ อีกยาวนาน อย่าได้หลงตามกระแสสังคม นิยมชมชอบกัน เพราะว่าคนส่วนน้อย ที่จะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก และคนส่วนน้อยนักที่ตายแล้วจะได้ไปสู่สุคติภูมิ ชาตินี้เราได้เกิดเป็นมนุษย์แล้ว ได้เจอพระสัทธรรมของพระพุทธองค์แล้ว อย่าปล่อยโอกาสนี้ผ่านไป จะเวียนกลับมาอีกแสนนานนัก การได้เกิดมาเป็นมนุษย์ หาได้ยากยิ่ง ควรใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์สูงสุด ในการสร้างกุศล และแสวงหาทางพ้นทุกข์ต่อไป